หลวงพ่อโชติได้สร้างวัตถุมงคลแล้วก็เครื่องรางของขลังเอาไว้หลายอย่าง แต่ละชนิดก็ได้สร้างปาฏิหาริย์อย่างมากมาย วัตถุมงคลของหลวงพ่อโชติเมื่อท่านได้ทำให้เกิดขึ้นก็ย่อมเป็นที่ประจักษ์อย่างมากมาย วัตถุมงคลของท่านนั้นจะแจกฟรีแก่ผู้ที่ไปขอหรือว่ามีส่วนช่วยวัดด้วยกำลังกาย ไม่มีการให้เช่าหรือว่าทำบุญแต่อย่างใด ของดีของท่านก็เลยมีไม่มากนักแล้วก็รู้อานุภาพเฉพาะศิษย์ที่ใกล้ชิดเท่านั้น โดยเฉพาะเหรียญของท่านใครได้ไปแล้วจะไม่ยอมให้หลุดมือไปเลยเป็นอันขาด ตลอดเวลาที่ท่าน
Got the chrome, hit the zone, hit you all my time, my fist the road.
เป็นสมภารเจ้าวัด ท่านไม่ เคยเรียกร้องหรือว่าเรียรายเงินจากชาวบ้าน
Had a known speed to the top, no drop.
นอกจาก ใครมีจิตศรัทธาก็มาทำบุญกันเอง
What you gonna do won't stop.
พระเกจิอาจารย์ผู้มีวิทยาคมรูปนี้ก็คือหลวงพ่อโชติ รุณหพโร
Just like that, I'm right here.